สวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจโทอดิศักดิ์ เพชรมั่งครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการตัดรูปภาพ แล้วก็ย่อขนาดเพื่ออัพขึ้นใช้ในเว็บไซต์ PDC หรือ Police Data Center นะครับ เริ่มแรกนะครับ เริ่มแรกเราก็จะไปดาวน์โหลดไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ทะเบียนราษฎร์จากระบบ Police นะครับ ดาวน์โหลดมาเราก็จะได้ไฟล์เป็นไฟล์ PDF นะครับ ครับเป็นไฟล์ PDF ลักษณะนี้นะฮะ ลักษณะนี้ครับ เราจะไม่สามารถ อัพไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ PDF ได้ขึ้นไปบนเว็บ PDC นะครับ เราจำเป็นจะต้องเปลี่ยนไฟล์ PDF ให้เป็นไฟล์รูปภาพก่อนนะครับ วิธีการเปลี่ยนก็คือใช้โปรแกรมซึ่งมีหลาย ๆ โปรแกรมครับ วันนี้ผมเลือกใช้โปรแกรม All File to File Convert นะฮะซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้จากอินเทอร์เน็ตทั่วไปได้ครับ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมฟรีแวร์นะครับ ไปที่เมื่อเราดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ เข้าไปที่โปรแกรม All File to File Convert นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปครับหน้าตาของโปรแกรม All File to File นะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะ add เป็นไฟล์เดี่ยว หรือว่าเป็นทั้งโฟลเดอร์ หรือว่า add URL มาก็ได้นะฮะ ในที่นี้ผมเลือก add ไฟล์นะครับ ผมจะเลือกแค่อันเดียว จากนั้นเลือกไฟล์ซึ่งเป็นไฟล์ PDF นะครับ add มาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะฮะ ที่ด้านล่าง Output Type คือส่วนที่เราจะเลือกว่าไฟล์ตัวนี้ไฟล์ PDF เนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นไฟล์ไหน ผมเลือกเป็นไฟล์ JPEG ครับซึ่งเป็นไฟล์รูปภาพนะครับ ต่อมาคือ Output Directory คือส่วนที่เมื่อโปรแกรมแปลงไฟล์ PDF เป็นไฟล์รูปภาพที่เราเลือกไปแล้วนะครับส่วนที่จะไปเก็บส่วนไหนเราสามารถเลือกได้นะฮะผมเลือกไปเก็บไว้ที่ DE FF Output นะครับ แล้วก็กดโอเค จากนั้นกด Convert ฮะกด Continue โปรแกรมก็จะทำการแปลงไฟล์ให้ครับ เสร็จแล้วครับ กดโอเคแล้วก็พักไว้ฮะนี่คือไฟล์ซึ่งแปลงมาจากเป็นไฟล์ PDF ตอนนี้เป็นไฟล์ JPEG เรียบร้อยแล้วฮะดูฮะตอนนี้เป็นไฟล์ JPEG นะฮะขนาด 857K นะฮะ จากนั้น เราจะทำการ crop หรือว่าเลือกเฉพาะส่วนที่เป็นรูปภาพหน้าคนนะฮะ โดยใช้โปรแกรม ACDC เปิดโปรแกรม ACDC ขึ้นมาครับ จากนั้น เลือก ส่วนที่เราเก็บ ไฟล์ที่ เราแปลงไว้เมื่อสักครู่นะฮะ ผมเก็บไว้ที่ไดรฟ์ E FM Output ครับ มาแล้วนะครับ จากนั้นไปที่ Edit เมื่อกด Edit ก็จะได้รูปลักษณะแบบนี้นะครับ จากนั้นเราจะใช้เครื่องมือ crop ด้านซ้ายมือนะครับ คลิกไปที่ crop จะเห็นว่า ตัว crop จะมี จุดสีเหลืองๆ ซึ่งสามารถยืดได้หดได้นะครับ เราก็จะเลือกเฉพาะส่วนที่เราต้องการก็คือส่วนที่เป็นรูปภาพ จากนั้น กด Done นะฮะ เราก็จะได้เป็นรูปภาพ ส่วนที่เป็นรูปภาพส่วนที่เราต้องการนะฮะ จากนั้นไปคลิก Save ก็ผมเลือกที่จะเซฟไว้ที่รูปเดิมนะครับ กดเซฟเลย ครับ เมื่อเราได้มาแล้ว รูปก็จะมีลักษณะ ที่ยังใหญ่อยู่ เรา จะอัพขึ้นโปรแกรมเว็บไซต์ PDC ก็ยังใช้เวลานานอยู่ ผมจะใช้วิธีการย่อรูปให้เล็กลงกว่านี้อีกนะ โดยใช้เครื่องมือ Resize กดที่ Resize นะฮะ แล้วก็ มาเลือกที่ Preset เลือกเป็น Half Size เห็นว่า รูปก็จะเล็กลงนะครับ จากนั้นคลิก Done นะฮะ กด Save กด Save เสร็จแล้วครับ นี่คือรูป ที่เราจะสามารถอัพขึ้นไป บนไฟล์ PDC ได้นะครับ เรามาดูขนาดของ รูปภาพกัน เมื่อสักครู่ รูปที่เป็น PDF ขนาดของมันอยู่ที่ 857 เมื่อเราครอบแล้วเหลือขนาด 16K นะฮะ ครับเรียบร้อยครับกับการ ครอบรูปแล้วก็ย่อขนาดของไฟล์ ขอบคุณครับ